โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมเองก็กลับมาแล้วทำคลิป แอนิเมชันต่อ ตอนนี้แม่ผมอยู่บ้านแม่ผมกลับบ่ายก็คือไปทำงานที่บิ๊กซี โลตัสเทสโก้โลตัสอะไรสักอย่างอะผมก็ลืมแล้ว ผมว่าจะไปบ่อย แต่ตอนนี้ก็จะมาให้ดูข้าวแล้วว่า มันเป็นอะไรบ้าง ดูให้ดูไปก็อายไปอะเขาไงอะไอ้ที่ดูข้าวแล้วกันนะครับ เปิดเสียงให้ดังๆสุดเลย ก็ประมาณนี้นะครับ กูไม่รู้จะแอดฉากนี้ทำไมไม่รู้ ก็มีแค่นั้นนะครับที่ให้ดูข้าว ก็เพิ่งทำนะครับเพิ่งทำสดเดี๋ยววันนี้ก็ให้ดูแค่นี้เลยนะครับคลิปสั้นหน่อยๆ